ทำไมทีวีคุณนายใหญ่จังเลยเนี่ย คุณนายคุณนาย
มันต้องทำยังไงครับคุณนาย
คุณนาย เร็วเร็วมวยจะมาแล้ว
อะไรอะไร
มวยมาแล้ว
มวยมาแล้วมวยมาแล้วแล้ว
เอาเร็วเร็ว
โอ้ยมวยมาแล้ว
แม่เปิด
เป็น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาที่อยู่ที่นี่และทางบ้านนะครับการถ่ายทอดสดมวยคู่จัตวาระหว่าง
เป็นมวยเว้ย
ทาท่ายังลูกบางประมาฝ่ายแดง กับสอนรามสิทธิ์เสยฝ่ายน้ำเงิน
ตายนี่ถามจริงๆเหรอฝ่ายน้ำเงินเขามีเครื่องในไหม
เป็นคู่เอกของศึกวันทรงตัวในวันนี้นะครับฝ่ายแดงนั้นพื้นเพเป็นคนสุราษฎร์มีที่สามไร่มีควายสองตัวโตโยต้าหนึ่งคันดาราที่ชอบมายุราธนบุตร ฝ่ายน้ำเงินนั้นพื้นเพเป็นคนกทมไม่มีที่แต่มีควายหลายตัว ดาราที่ชอบน้ำผึ้งณัฐริกา นักร้องคนโปรดนักร้องคนโปรดหม่ำจกมก กรรมการกิตติมศักดิ์กรรมการห้ามบนเวทีอ่างน้อยหินเหล็กไฟ
เอาเมื่อไหร่จะได้ต่อยเนี่ยนี่พนันพนันคุณนายเอาข้างไหน
ฮะ
คุณนายเอาข้างไหน
คุณนายเอาข้างไหน
ไอ้น้ำเงิน
น้ำเงินคุณนายเอาแดง
คุณนาย ถ้าคุณนายเอาน้ำเงินนะ ฉันเอาแดง
ได้เลยราคาอะไร
ต่อเท่าไหร่ยะ
ห้าสี่ต่อ
อ่ะฮะ
สามสองลอง
แน่ เอาเลยคุณนาย
ตกลงฉันเอาซอยเถิดเทิงลองสองอย่าง
ได
เออ้
ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้ว
เอาเอาเอา
ก็ขอเชิญชมมวยยกที่หนึ่งเลยครับ
เอา
ไป
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น
ลอง
ชกแล้วครับขณะนี้
ลอง
เอาชกชกแล้วครับผมตรงนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ลำตัวไม่ลำตัวเข้าไปเดี๋ยวยังไงครับเนี่ยชกกรรมการ
หยุด หยุด
เขามีแต่ชกลกลกลกอยู่นั่นแหละ
อย่าไปทำเขาใจเย็นๆนะสแตนคาริมอร์
หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โหขณะนี้
หมดยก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 
พี่เลี้ยงของทั้งสองฝ่ายก็เข้ามา ให้น้ำนักมวยกันนะครับ ต่อไป เป็น เริ่มยกที่สองได้ เอาแล้วนะครับยกที่สองเริ่มขึ้นแล้วเป็นการทำไมพี่เลี้ยงครับเดี๋ยวครับ
หยุดก่อนครับ
เฮ้ยนี่
ไปคุณนาย
ออกมา ออกมา ดูไปดูมาเหมือนปัญญาอ่อนไปทุกทีเลยเนี่ย
หมดยกที่สองครับ
หมดยกหมดยกหมดยก
นี่พี่เลี้ยงก็ให้น้องมวยเริ่มยกที่สามครับ
อ่า
หมดยกที่สาม เริ่มยกที่สี่ครับ หมดยกที่สี่ครับ
ระฆังตีดัง
ได้ครับ ทุยเอ้ยเสียงปืนปั้งแล้วระฆังกระเด็นอย่างนี้นิมนต์พระเถอะ
ชกกันแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วลุกขึ้นเร็วลุกขึ้น
คุณนายไปน้ำมัน
ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้น
เสียซอยแล้ว
ลุกขึ้น
งบหน่อยก็จับออกแล้ว ได้
ลุก
ทำไงเนี่ยคุณนายยัดเงินยัดเงินหน่อย
สี่หมื่น
อ่าอ่า
ถ้าสี่หมื่นนะอย่างนั้นฉันให้ห้าหมื่น
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยยังไง
วันเดือน
เอาละพอละพอละ นับสิหนึ่งสองสามสิ
หนึ่งสองสี่
นี่ คุณนาย
อ๋อคุยเอ้ย
ว่าไง
เคลียร์เป็นเคลียร์เป็นงวดๆได้ไหม
ไม่ได้นี่มวยไม่ใช่บอล ช่วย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 ตำรวจ
หยุด นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เล่นการพนันกันไหมเนี่ย
เห็นอยู่ทำไมไม่จับเพิ่งนึกได้หรือไงจะจับอยู่นี่แหละจับเรื่องอะไร
การพนัน
ใครจับใครวิตายเป็นเซลล์ขายกุญแจมือเลยจ้า
ทำไมเขาเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจเป็นตำรวจ
ตำรวจ
เป็นตำรวจเหรอโถ่เอ้ยนึกว่าจ่า
นี่นี่นี่คนนี้เล่นค่ะคนนี้เล่นคนนี้เล่นหมดเลยคนนี้จอหมดเลย
คนนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ครับคนนี้ครับคนนี้ครับ
นี่อีกแล้วเหรอ
ครับคนนี้ครับ
คนนี้อีกแล้วเหรอไปโรงพัก
พอดู ได้เลย
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเพลงสักที
เจ็บ
อ้าวอ้าวสงบสงบละครเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าเล่นการพนันอยากจะรวยก็ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยสุจริตเอาละค่ะและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคุณน้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ค่ะ
ก็บอกสิ